ไฮไลท์วันนี้นะคะเอมี่พามาชมกับรถเข้าใหม่ค่ะ New Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 19 คันนี้นะคะ รถมือเดียวปลดประจำการราชการนะคะพี่จ๋าเลขไมล์160,000เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือน รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอไมล์ค่ะพี่ ท่านไหนสนใจอัลติสผ่อนสบายๆ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ช่องเพชรยนต์ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันกับเอมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะเหมือนเดิมค่ะนะคะวันนี้พบเจอกับน้องเอมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะวันนี้เอมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เลยค่ะนะคะเป็นรุ่น Toyota Corolla Altis โฉม Minor Change นะคะตัวรถปี 19 นะก่อนอื่นเลยนะคะ จะไปชมรถคันนี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่เพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์เลยค่ะพี่ตัวรถปี 19 แท้ไม่ลากจดนะคะเป็นรถมือเดียวปลดประจำการหน่วยงานราชการนะคะราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนคันนี้ราคา 479,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ตัวรถเป็นปี 19 ไมล์ 160,000 กิโลนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะทุก 10,000 กิโลเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย คันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละนะคะประมาณ 8,000 นะไม่เกิน 8,000 เงินเดือน 16,000 17,000เนี่ยซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ สนใจรีบติดต่อได้เลยนะพี่นะที่บนด้านล่างใต้คลิปนะคะ มาด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะไฟหน้า นี่เลย ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ LED นะกระจังหน้าเส้นเดียวนะคะเป็นโครเมียมสวยๆอย่างนี้ทรงสปอร์ตเลยค่ะพี่ ตัวรถนะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะคะนะไฮโซมากๆสีบรอนซ์เงินนะคะพวกเส้นสายพวกนี้เห็นไหมคะเหลี่ยมสันสวยงามเลย ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอใหม่เข้ามาขายแน่นอน เล่มไม่ชำรุดสูญหายตรวจสอบเล่มได้จริงที่เพชรยนต์ค่ะพี่ คันนี้นะคะได้เป็นตัวยางดันลอปนะคะปี 2023 มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยจากทางโรงงานค่ะนะคะแม็กอลลอยขอบ 16 นะตัวแม็กนะคะไม่มีการกินถนนกินฟุตบาทเลยนะคะสภาพสวยงามแน่นอน นะคะกระจกมองข้างค่ะนะคะเป็นกระจกสีบรอนซ์เงินนะสีเดียวกับทางตัวรถเลยพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างอย่างนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ 40-60 รอบคันนะพี่นะ ตัวกระจกทุกบานนะคะมีตราโตโยต้าทุกบานเลยนะรับประกันแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลย ด้านในค่ะพี่ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะทำการปรับสภาพนะพี่นะ ด้านในเป็นสี two-tone นะคะสีเบจสลับกับสีดำนะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ คอนโซลด้านหน้านะคะคันนี้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะคะตัวเครื่องเล่นเดิมๆจากทางศูนย์นะคะ FM AUX วิทยุเชื่อมได้หมดแล้ว ตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะมีตัว multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ น็อตขอบประตูค่ะนะคะรับประกันแน่นอนนะไม่เคยมีการถอดทำสีไม่เคยถูกเปลี่ยนประตูมานะคะตัวโครงสร้างซ้ายขวาหน้าหลังเดิมแน่นอนค่ะพี่ตัวรถสภาพสวยงามบอดี้เดิมๆนะขอบประตูพี่เห็นไหมฮะสภาพคือสวยสมบูรณ์มากๆนี่เลย แผ่นเพจนะคะมีให้ดูให้ตรวจสอบให้เช็คได้เลยจ้ะพี่จ๋าคันนี้ 479,000 บาทเท่านั้นราคาป้ายแดงเกือบ 900,000 นะพี่นะวันนี้มือ 2 เหลือ 479,000 บาทฟรีดาวได้ด้วยนะคะสนใจคันนี้รีบมาเลยค่ะพี่ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ New Altis ตัวนี้นะมีแอร์หลังมาให้ถึง2ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะคะ หมดปัญหาแน่นอนนะข้างหน้าเหงือกสั่นข้างหลังเหงื่อออก นะคะตัวเบาะด้านหลังเห็นไหมฮะเบาะหนังเดิมสภาพสวยๆเลยเป็นเบาะสี two-tone สภาพดีมากๆเดี๋ยวทำสปาให้หมดเลยนะพี่นะ ตัวโครงสร้างค่ะนะคะน็อตประตูหลังด้านซ้ายเห็นไหมคะพี่น็อตไม่มีขยับ นะคะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะเราทิ้งเบอร์โทรไว้ให้หมดแล้วพี่นะติดต่อหาแอดมินได้เลยแจ้งแอดมินว่าดูคลิปเอมมี่มานะคะสนใจคันนี้รีบเลย 479,000 บาทด้านหลังค่ะพี่จ๋าสำหรับด้านหลังนะตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะโค้งมนสวยงามมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดดูที่เก็บสัมภาระด้านหลัง สักครู่หนึ่งเนี่ยให้ดูที่เปิดด้านหลัง นะคะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเอาติดนะ ค่อนข้างกว้างเลย นี่ค่ะนะคะ บรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะรถคันนี้นะไม่เคยดมแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะไม่เคยมีร่องรอยการติดแก๊สมาแน่นอนตรวจสอบได้จริงค่ะพี่ ไม่มีการย้อมแมวขายนะคะตัวยางอะไหล่นะคะถุงเครื่องมือแม่แรงเรามีให้ครบหมดเลยค่ะพี่จ๋านี่เลย ตัวแม่แรงนะคะถุงเครื่องมือยางอะไหล่นะเป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยสำหรับเอาติด ตัวบอดี้โครงสร้างฝากระโปรงท้ายนะคะ รับประกันเลยนี่น็อตไม่มีขยับแน่นอนไม่เคยถอดทำสีไม่เคยเปลี่ยนมาไม่เคยชนหนัก นะคะสนใจคันนี้รีบเลยผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท นะดอกเบี้ยเริ่มต้น 4.49% คันนี้พี่7 ปี 4.49% ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะหรือ4 ปี 2.89% เท่านั้นพี่จ๋าถูกมากๆ มาดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะนะคะ คันนี้ด้านในเดี๋ยวเอมมี่ขึ้นสตาร์ทให้กับ FC ได้ดูกัน คันนี้นะคะเป็นกุญแจ รีโมทนะคะ Engine Start เหยียบเบรก หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์เนี่ย 163,000 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้จริงค่ะพี่พวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะพี่ดันเดี๋ยวเราหุ้มหนังให้ใหม่สวยๆเลย นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้กดออโต้ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยว แอร์นะคะจะปรับอุณหภูมิด้านในรถนะถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเร่งขึ้นให้เองเนี่ยค่อยๆเร่งแล้ว ตัวเครื่องเสียงใช้งานได้จริงนะคะ ที่พักแขน เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,600 ไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูตัวหน้าห้องเครื่องกัน มาค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะ 1.6G 1,600 cc เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสภาพเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะห้องเครื่องไม่เคยถูกการผ่าการแกะนะคะไม่จะเป็นตัวรอยน็อตแต่ละจุดเนี่ยเดิมๆจากศูนย์แน่นอนนะรอย mark จากทางโรงงานพวกนี้สีๆเนี่ยคือ mark จากทางโรงงานนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่ม นี่ดูรอยนี้ อันนี้คือรอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ลูกค้าบางคนเนี่ยกลัวนะเพราะว่ากลัวตัดต่อมาแต่จริงอันนี้แล้วอะค่ะนะคะรอยซีลเนี่ยคือออกมาจากศูนย์เลยพี่มีทุกคันทุกรุ่นทุกแบรนด์นะแล้วก็ตัวฝากระโปรงค่ะพี่สติ๊กเกอร์ตามมกข้อควรระวังต่างๆทุกอย่างจากทางโรงงานติดมาให้เนี่ยมีให้ครบหมดแน่นอนนะคะ แล้วก็รอยซีลเห็นไหมคะพี่จิกเข้าไปเนี่ยนะเป็นรอยเล็บ แล้วค่อยๆคลายตัวคุณได้ซีลแท้นะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะดูตัวโครงสร้างหน่อย นะน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยขยับเลยไม่เคยถูกการแกะการไขนะคะ จุดที่บอบบางที่สุดเลยของทางตัวรถนะน่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงหลังนะคะชนเบาๆเนี่ยฝากระโปรงบิ่นแน่นอนแต่อันนี้คือเดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยอุบัติเหตุหนักไม่เคยมี นะคะ ของเรานะคะ รถอัลติสเนี่ยมีมากมายหลายร้อยคันเลยค่ะพี่เราเอาเข้ามาเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยสต็อกประมาณ 70-80 คันนะคะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจรุ่นนี้นะที่มีรีวิวไปตัว Toyota Corolla Altis 1.6G Minor Change ปี 19 ไมล์ 160,000 กิโลค่ะกับราคาพิเศษเลยวันนี้นะคะ 479,000 บาทประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยพี่ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทไม่ถึง 8,000 เท่านั้นรายได้ 16,000 17,000 เข้ามาได้เลยค่ะพี่นะซื้อคนเดียวจบไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยคันนี้นะคะเริ่มต้นเพียง 2.89% เท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปหรือลูกค้าต่างจังหวัดนะคะที่ไม่มีเวลาว่างมาชมรถไม่เป็นไรค่ะนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดฟรีค่ะนะคะ ก็สนใจคันนี้นะรีบเลยแคปแล้วก็โทรหาแอดมินด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรให้ครบหมดเลยนะจ๊ะ โอเคนะวันนี้มีรีวิวรถเข้าใหม่ให้ดูแล้วนะคะใครชอบก็กดไลค์ใช้กดแชร์นะกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่แล้วเอาติดนะคะขออนุญาตไลฟ์ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ